สวัสดีครับผมนาย Awan sukumanan นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการแปลงค่าเลขฐาน 16 ให้เป็นเลขฐาน 10 กันนะครับ การแปลงค่าเลขฐาน 16 ให้เป็นเลขฐาน 10 นะครับ สามารถคำนวณได้จากการนำเลขฐานที่ต้องการแปลงในหลักนั้นมาคูณกับค่าประจำหลักของฐานนะครับ แล้วนำแต่ละหลักมารวมกันนะครับ ตัวอย่างนะครับ แปลงค่า 846 ฐาน 16 ให้เป็นฐาน 10 นะครับ ขั้นตอนแรกคือนำเลขฐานที่ต้องการแปลงในหลักนั้นนะครับ มาคูณกับค่าประจำหลักของฐานนะครับ ก็คือ8คูณ16 นะครับ ยกกำลัง 2 บวก4คูณ16 นะครับ ยกกำลัง 1 บวก6คูณ16 นะครับ ยกกำลัง 0 นะครับ แล้วเราก็จะมาคำนวณจากการที่เอา 16 นะครับ ไปยกกำลัง 2 แล้วก็มาคูณ 8 ก็จะได้เป็น 240 เอ้ย ขอไปครับ 2048 นะครับ แล้วก็เอา 16 นะครับ ไปยกกำลัง 1 แล้วก็มาคูณ 4 นะครับ ก็จะได้เป็น 64 นะครับ แล้วก็เอา 16 นะครับ ไปยกกำลัง 0 นะครับ แล้วก็มาคูณ 6 ก็จะได้เป็น 6 นะครับ แล้วก็นำผลที่ได้จากการคูณในแต่ละหลักนะครับ มาบวกกันทั้งหมด ก็จะเป็น 2048 บวก 64 บวก 6 นะครับ ก็จะตอบเป็น 2118 ฐาน 10 นะครับ ผมก็ขอจบการสอนไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ